งานนี้อาเซียนลุ้นระทึกถ้าไทยชนะวันนี้จะเป็นเจ้าอาเซียนอย่างสมบูรณ์ แรงกิ้งจะแซง Vietnam ล่าสุดโปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เดินทางมาถึงนัดสำคัญในวันนี้ทีมชาติไทยเจอกับโอมาน เป็นเกมที่สองในคืนนี้ หากทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอิเอาชนะได้จะการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ทันที นอกจากนี้จะเป็นเจ้าอาเซียนอย่างสมบูรณ์เพราะอันดับแรงกิ้งเราติดท็อปร้อยและแรงกิ้งจะแซง Vietnam โดยถ้าเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมเดียวจากอาเซียนที่มีผลงานดีที่สุดในอาเซียนอีกด้วย โดยฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม เอฟ นัดที่สองทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นัดแรกชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ จะพบกับโอมาน อันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ที่เกมแรกพลาดท่าให้กับซาอุดิอาระเบียไป หนึ่งต่อสอง โดยที่น่าเจ็บใจก็คือโอมานเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน แต่มาถูกซาอุดิอาระเบียยิงแซงสองประตูท้ายเกมโดยเฉพาะประตูชัยที่เจ็บปวดมากๆเพราะมายิงเอาในนาทีทดเจ็บ โดยทีมชาติไทยพบกับโอมานในคืนนี้ โดยในรายการนี้ทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุดเมื่อปี สองพันเจ็ด ซึ่งไทยชนะโอมานไป สองต่อศูนย์ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นในเอเชียนคัพ สองพันสี่ ที่จีนโอมานเคยชนะไทยด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เช่นกันทีมชาติไทยช้างศึกคาดว่าจะใช้ผู้เล่นไม่ต่างจากเกมชนะคีร์กิสถานโดยพีรดล ฉ่ำรัศมีที่เจ็บถูกถอดออกในช่วงพักครึ่ง ฟิตกลับมาพร้อมลงสนามเชื่อมเกมตรงกลาง ร่วมกับวีระเทพป้อมพันธ์ แนวรุก สุพนัทเหมือนตา สุภโชคสารชาติ และบดินทร์ผาลา พร้อมสนับสนุนสุภชัยใจเด็ดที่เกมแรกเหมาคนเดียวทั้งสองประตู โดยมีธีราทรบุญมาทัน สวมปลอกแขนกัปตันทีม ลงเล่นทีมชาติไทยเป็นนัดที่หนึ่งร้อย ทางฝั่งของโอมานของบรังโก อิวานโนวิช กุนซือชาวโครแอตที่เคยพาอิหร่านผ่านเข้ารอบรองปี สองพันสี่ แต่ครั้งนี้มาคุมทีมชาติโอมาน โดยทีมชาติโอมาน ชุดนี้มีตัวทีเด็ดอย่างนามิลอัลยามาดี กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เล่นอยู่กับอัลคาไรติยักในลีกกาตาร์อย่างไรก็ตามโอมานชุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะนักเตะเกินกว่า สิบ คน เล่นร่วมกันมานานปี จะขาดเพียงโมฮัมเหม็ดอัลมูซาลามี ปราการหลังจอมเก่าที่หลุดโผแบบไม่น่าเชื่อ รวมไปถึงคาลิดอัลฮาตรีกับราเบีย อัลอาลาวี สองแนวรุกมากประสบการณ์ ที่ไร้ชื่อเดินทางสู่กาตาร์ แม้จะไร้แข้งที่เจนเวทีนานาชาติ สามรายแต่กลัวนักเตะที่อยู่ในทีมชุดนี้ก็ยังแข็งแกร่งทุกตำแหน่ง ผู้รักษาประตูพวกเขาเปลี่ยนมาใช้บริการ อิบราฮิมอัลมูไคนี แทนที่ฟาอิส อัลรุส ฮาอิดี จอมหนึบวัย สามสิบห้า ปีที่เคยลงเฝ้าเสาพบกับไทยในเกมกระชับมิตรมาแล้ว สอง ครั้ง ปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบเอ็ด จุดแข็งของโอมานจุดนี้คือแผงมิดฟิลด์ที่เล่นกันด้วยมานาน ฮาริฟ อัลซาอาดี คือแกนกลางหัวใจหลัก และเมื่อคู่กับซาลาอัลยาเยอี เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ส่วนแนวรุกด้านบนหมายเลขสิบ จามิล อัลยามาดี คือนักเตะที่ไทย ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะหมอนี่เป็นปีกที่มีความไวสูงและสามารถฉีกแผงหลังด้วยการกระชากเพียงจังหวะเดียว ทั้งยังมีเท้าซ้ายอันร้ายกาจอีกด้วย นี่แค่ตัวผู้เล่นก็เป็นงานที่สาหัสสากรรจ์สำหรับทัพช้างศึกแล้ว พวกเขายังมีกุนซือที่สุดแสนจะชาญฉลาดอย่างบรังโก อีวานโควิช ซึ่งประสบความสำเร็จมากๆในอาชีพของตนเอง เพราะตอนทำทีม ในระดับสโมสรก็คว้าแชมป์ลีกได้ถึง สาม ประเทศ โครเอเชีย จีน และอิหร่าน สำหรับผลงานกับทีมชาติเขาเคยเป็นมือขวาของมิโลสลาฟ บลาเซวิช ที่พาโครเอเชีย สร้างเซอร์ไพรส์คว้าอันดับ สาม เวิลด์คัพ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศส มิหนำซ้ำพอตนเอง ก้าวขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ ก็ยังนำอิหร่านทะยานไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในปี สองพันหก อีกต่างหากอีกด้วย นี่คืองานอันแสนหนักหน่วงของทีมชาติไทย ชื่อของโอมานอาจจะไม่ได้ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่านหรือซาอุดิอาระเบีย แต่ศักยภาพของขุนพล จากอ่าวแซมบ้า ฉายาของโอมานไม่เป็นรองชาติใหญ่ๆของเอเชียสักเท่าไหร่แน่ๆ แต่ดูจากฟอร์มการเล่นในนัดแรกของไทย ทำให้แฟนๆฟุตบอลชาวไทย ก็มีหวังไม่น้อย เนื่องจากขวัญและกำลังใจมาแล้ว มาซาทาดะอิชิอิอาจจะเพิ่งคุมทัพช้างศึกได้ไม่นาน แต่ด้วยความที่คุ้นชินกับดินแดนขวานทองมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มันจึงทำให้เขารู้จักกับนักเตะในประเทศดีพอสมควร รวมทั้งยังเรียนรู้วัฒนธรรมแบบไทยๆ ที่มักจะมีความไม่เหมือนใครในบางเรื่อง พอได้คุมทีมชาติชุดใหญ่ อะไรต่อมีอะไรก็ค่อยๆ เป็นไปในทิศทางบวก สิ่งที่สะท้อนออกมาคือฟอร์มในเกมชนะคีร์กิสถานนั่นแหละที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจน ว่ามันสมองของกุนซือชาวญี่ปุ่นคนนี้ปราดเปรื่องเพียงใด ณ เวลานี้ลูกทีมของอิชิอิกำลังมั่นใจมากๆแม้คู่ต่อกรในแมตช์ที่สองอย่างโอมานจะมีดูเหนือกว่าก็ตาม เพราะอยู่อันดับเก้าของเอเชีย ซึ่งสูงกว่าไทยหลายเท่าตัว หากนักเตะยังเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชเล่นด้วยความมุ่งมั่น เหมือนนัดปะทะคีร์กิสถาน เล่นเพื่อธงไตรรงค์บนอกข้างซ้าย รับประกันเลยว่าโอกาสหยิบสามแต้มมีสูงกันเลยทีเดียว หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เกมนี้ทัวร์ลงถล่มยับ โค้ช ไอ บี เค ตัวการทำทีมแพ้ สงสารชมพู่สุดๆ ควรด่าลิบเหลืองบ้าง โค้ชกับลิบเหลืองแย่สุดๆ แพ้สี่นัดติดต่อกัน ล่าสุดหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ระหว่าง ไอ บี เค Altos ของชมพู่พรพันธ์เกิดปราด พบกับเรสปาร์คของเมกาวตี ผลการแข่งขันปรากฏว่า ไอ บี เค Altos พลาดท่าพ่ายเรสปาร์คไปด้วยสกอร์ สาม เซตรวด สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ไปอย่างน่าเจ็บใจ โดยสื่อของเกาหลีได้นำเสนอว่า ชองกวานจางหรือเรสปาร์คคว้าชัย ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในรอบที่ สี่ ที่พบกับ ไอ บี เค Altos ที่จัดขึ้นที่ฮาวาซอง โดยชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ชองกวานจางหรือเรสปาร์คขึ้นไปอยู่อันดับที่ สี่ และ ไอ บี เค Altos ตกไปอยู่ในลำดับที่ ห้า ซึ่งเป็นการแพ้ติดต่อกันเป็นครั้งที่ สี่ อย่างน่าตกใจ โดยเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับทั้งสองทีม ก่อนเกมทั้งสองทีมมีแต้มเท่ากันที่ สามสิบสาม แต้ม โดย ไอ บี เค Altos อยู่ในอันดับที่ สี่ และ เรสปาร์คอยู่ในอันดับที่ ห้า โดยบรรยากาศก่อนการเริ่มเล่นไม่ดีเท่าไหร่สำหรับ ไอ บี เค Altos เซสเตอร์พรพันธ์และผู้เล่นคนอื่นๆก็ช่วยกันได้ดี แต่สุดท้ายก็ยังแพ้ สาม นัดรวด โดยโค้ชคิมโฮชุนได้กล่าวว่าฉันกังวลว่าผู้เล่นจะบอบช้ำ ผลลัพธ์นั้นเป็นเพราะว่าผู้เล่นกังวลมากเกินไปในการแข่งขัน ความจริงแล้วจะต้องมีสมาธิมากกว่านี้ โดยเฉพาะเซตที่สองที่นำไปก่อน สิบหกต่อเก้า แต่ทีมของเรสปาร์ก็ไม่ยอมแพ้ สามารถพลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์อย่างน่าทึ่ง ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า โดยฝั่ง ไอ บี เค เกิดวิกฤตเนื่องจากความผิดพลาดหลายครั้งของฮวางมินคยองและอเบอร์คอมบี้ แน่นอนว่าในเกมนี้เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มของสาว ไอ บี เค ซึ่งทำได้แต่แค่เกือบแต่ไม่ได้สักเซตเลย ยิ่งในเซตที่สองนำมาหลายคะแนน แต่ก็โดนปาดจนแพ้ ซึ่งแฟนๆงงกันหนักมาก สำหรับเกมการแข่งขันดังกล่าวทำให้มีแฟนๆลูกยาง เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า วันนี้ผ่านแค่พรพันธ์กับมินคยอง นอกนั้นตกน้ำจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พ่อใหญ่ ไอ บี เค ก็มั่นเกิน หนึ่ง มั่นลุงฮีจีน สอง มั่นลิบเหลือง มั่นมากก็โดนควีนบ้านยางทุบไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ บี เค เป็นทีมที่นำไปในเซตนะ แล้วโดนปาดมากที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้โค้ช ไอ บี เค เป็นโค้ชเกานะ อยากรู้ว่าจะแพ้อินโดไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ บี เค วันนี้ไม่ผ่านสักคน พังทั้งทีม เซตต่ำ บอลแรกแหก รองบอลไม่ได้ บล็อกไม่มา และอีกมากมาย ไปตกน้ำทั้งทีมนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งงกับพ่อใหญ่ ทำไมมั่นสาวลิบเหลืองอยู่ได้ รับแหกซ้ำๆ จนโดนแซงแต่ก็ไม่เข็ด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เซตที่สองที่ขอเวลานอกสองครั้งติดต่อกัน มาวีลูกทีม เซตนั้นผู้เล่นสติแตกกันไปเลย จากใจที่เสียอยู่แล้ว ที่นำมาเยอะแล้วโดนจี้ สุดท้ายโดนป่าเสียดาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอลแรกไม่ได้จริงๆนะ ทีม ไอ บี เค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อเบอร์คอมบี้เทยาว ลิบเหลืองพ่อใหญ่ พรพันธ์เหนื่อยใจเอ็นดูเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่เหรอคะ Best Libero Week ที่ผ่านมาสภาพ วันนี้ตีบีหลังเองแล้ว วันต่อไปลงลิฟเองเลยไหมคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอลเร็ว ไอ บี เค นี่คือจุดอ่อนเหมือนกันนะ ปีหน้าถ้าอยากชนะไปซื้อ เอ็ม บี ที่ดีกว่านี้มาหน่อยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลิฟเหลืองปล่อยบอลตกเท่ากับเปลี่ยนหัวเสา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชควรรับผิดชอบไปเต็มๆ สั่ง เอ็ม บี ยังไงบล็อกไม่ได้เลยเซตแรก อีกสองเซตก็ยังตามเกมบุกเรดสปาร์คไม่ทัน ลิฟเหลืองกระจอกทั้งรับเสิร์ฟและรับตบ ก็ยังดื้อดึงให้ยืนตัวหลัก ทั้งที่ทีมมีลิฟตั้งสี่คน มินกี้ รับดีแต่เกมบุกเอาแต่ภาวนา ชอบตี touch out ซึ่งไม่ค่อย touch เป็นตัวส่วนเกินของฮุนไดที่โชคดีมาได้สัญญากับ ไอ บี เค อเบอร์คอมบี้โดนจับบล็อก ซึ่งก็ไม่บอกให้ตีมุมอื่นบ้าง เขารองบอลกันได้ทุกทีมแล้วมุมฉีก โค้ชไม่มีสตาฟช่วยดูสถิติหรืออย่างไร ซึ่งจูแหมจะเป็นบ่อของทุกทีมทุกนัดเลยใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายเอาฮีจินลงมาทำไม ช่วยอะไรได้ ถ้าเอาลงแค่ครึ่งเซต ชาติไหนจะเรียกฟอร์มได้ วันนี้ชมพู่เป็นทุกอย่างให้ทีม ทั้งเซตทั้งขุดทั้งบล็อก ทั้งตีเอง สีหน้าเอือมระอาบอลแรกของทีมจริงๆ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ